กระแสรถไฟฟ้ากำลังเป็นฟีเวอร์ทั่วโลก Honda ได้เปิดตัวสกูตเตอร์ไฟฟ้า Motocorp Pacto มีขนาดเล็กแบบพับเก็บได้ วิ่งไกลได้ถึง 19 กิโลเมตร ราคาสบายกระเป๋าเพียง 35,000 บาทเองครับ HONDA Motocorp Pacto เป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้าขนาดเล็กพิเศษ สามารถพับแฮนด์ ล้อ และเบาะนั่ง เก็บไว้ในตัวถัง ตัวรถมีลักษณะเหมือนกระเป๋าสี่เหลี่ยม เพื่อความสะดวกสบายในการขนย้าย และจัดเก็บไว้หลังรถได้ง่าย เหมาะสำหรับการขับขี่ในสถานที่ที่มีขนาดกว้าง เช่น มหาวิทยาลัย หรือขับขี่ระยะทางใกล้ๆ จากที่พักไปที่ทำงาน ในส่วนของรายละเอียดทางเทคนิคของ HONDA Motocorp Pacto มาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าพละกำลัง 490 วัตต์ ความเร็วสูงสุด 24 กิโลเมตรต่อชั่วโมง top speed จาก 0 ถึง 24 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้เวลาเพียง 7 วินาที แบตเตอรี่ขนาด 6.8 แอมป์ วิ่งได้ไกลสูงสุด 19 กิโลเมตร ใช้เวลาในการชาร์จเพียง 3.5 ชั่วโมง น้ำหนักตัวรถ 19 กิโลกรัม สามารถรับน้ำหนักได้สูงสุด 120 กิโลกรัมครับ นอกจากนี้ตัวสกูตเตอร์ยังสามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน Motocorp Pacto สามารถดูสถานะแบตเตอรี่ ข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพของแบตเตอรี่โดยรวม และยังสามารถใช้คำนวณเส้นทางกับแบตเตอรี่ที่เหลืออยู่ได้ เพื่อให้ทราบว่าจะไปถึงปลายทางได้หรือไม่ สำหรับ HONDA Motocorp Pacto คันนี้ จะขายเฉพาะที่สหรัฐอเมริกาเท่านั้น ราคาอยู่ที่ 995 ดอลลาร์สหรัฐ หรือแปลเป็นเงินไทยประมาณ 35,000 บาท แต่ก็น่าเสียดายนะครับ ที่ Motocorp Pacto คันนี้จะขายที่สหรัฐอเมริกาเท่านั้น ผมคิดว่าหากนำมาขายที่ประเทศไทยคงจะขายดีแน่ๆ เพราะตอนนี้ประเทศไทยเรานิยมรถสกูตเตอร์ไฟฟ้าขนาดเล็กเป็นอย่างมาก